ต่อมาเรามาต่อกันที่แนวทางที่เป็นเลขเด่นแล้วก็เลขวิ่งนะคะ เริ่มกันที่แนวทางของหนุ่มตาคลีเลยนะคะ กลับมาแม่นแล้วนะ หลังจากที่หลุดไปงวดที่แล้วนะคะ ก็ กลับมา เข้าวิ่งบน 6 นะคะ วิ่งบน 6 เข้าหลักไหนหลัก 10 นะ ถ้าใครตัดซื้อนะคะ ก็จะได้ 7 6 6 7 2 ตัวบนนะ ต่อมาค่ะเป็นแนวทางของ เจ้านี้นะ เดี๋ยว แนวทางของ พี่หมื่นบุพเพสันนิวาสนะคะ ก็เข้าเลขวิ่งนะคะ เข้าเลขวิ่งล่างนะคะ งวดที่แล้วก็เข้าล่าง งวดนี้ก็เลขวิ่งก็เข้าล่างอีกนะคะ ต่อมาค่ะเป็นแนวทางของคุณปูประมาณนั้นนะคะ งวดนี้เข้าเฉพาะเลขวิ่งนะคะ นี่เข้าเฉพาะเลขวิ่งบน 7 นะคะสำหรับคุณปูประมาณนั้นนะคะ แล้วก็ได้คู่โต๊ดด้วยนะ ได้คู่โต๊ดนะคะ คู่โต๊ดนะ แต่ถ้าใคร กลับหัวนะคะ แต่ถ้าใครกลับหัวก็จะได้ไปนะ ต่อมาค่ะเป็นแนวทางของประชานิยมนะคะ เจ้านี้เข้าเฉพาะเลขเด่นนะคะ ใช่ไหม งวดนี้ประชานิยมเข้าเฉพาะเลขเด่น 6 กับ 7 นะคะ ต่อมาค่ะเป็นแนวทางของ เจ้านี้นะคะ เข้า 9 นะคะ เข้า 9 หลักร้อยบนนะคะ เจ้านี้งวดที่แล้วก็เข้านะ ต่อมาค่ะเป็นแนวทางของเลขเก็บตกนะคะ เจ้านี้เข้าตัวไหน เข้า 4 หลักหน่วยล่างแล้วก็เข้า 7 หลักหน่วยบนนะคะ เจ้านี้ก็เข้าบ่อยนะคะสำหรับเลขเก็บตกนะคะ ต่อมาค่ะเป็นแนวทางเลขเด่นบนของอินทร์เทวนครนะคะ ก็เข้า 7 กับ 6 บนนะคะ ต่อมาค่ะเป็นแนวทางของ ลาภผลพูนทวี โดยศิษย์หลวงพ่อเนื่องนะคะ เจ้านี้นะคะ ก็เข้าเฉพาะเลขเด่นนะ เลขที่เป็นคู่ไม่เข้านะคะสำหรับแนวทาง งวดนี้นะคะ ต่อมาค่ะเป็นแนวทางของย่าโมออกศึกนะคะ เข้าตัวนี้นะ เข้า 4 นะคะ เข้าเลขเด่น 4 นะคะ เลขเด่น 4 ล่างนะคะ หลัก ไหน หลักหน่วยนะคะ ต่อมาค่ะเป็นแนวทางของอาจารย์พีนะคะ เป็นแนวทางเลขวิ่งล่างนะคะ ก็เข้า 6 นะคะ ใช่ไหม เข้า 6 หลัก 10 นะคะ ต่อมาค่ะเป็นแนวทางของเจ้านี้นะคะ แนวทางของ กลับหัว <laughs> แนวทางของคุณวินดี้นะคะก็เข้าหลักร้อย9นะคะหลักร้อยของคุณวินดี้เข้า9นะคะ ต่อมาค่ะเป็นแนวทางเลขเด่นของคนโคราชนะคะเข้า6หลัก10แล้วก็เข้า7หลักหน่วยนะคะ เห็นกันไหมวงกลมให้ ต่อมาค่ะเป็นแนวทางของคุณไกลทองนะคะแอดไกลทองนะคะ เจ้านี้นะคะก็เข้า6หลัก10บนนะคะเห็นไหมนี่เข้า6หลัก10บนนะคะแล้วก็อีกฉบับหนึ่งนะคะก็ เข้า7เข้า7บนตัวเดียวนะคะเห็นไหม เข้า7บนตัวเดียวเนาะ ต่อมาค่ะเป็นแนวทางเลขเด่นของ เล็งพิชิตโชคนะคะเจ้านี้ก็เข้าทั้ง4กับ9ใช่ไหมคะ เข้า4ล่างแต่ว่าเข้า4ล่างนะคะแต่ว่าเป็นแนวทางบนนะคะแล้วก็เข้า9หลักร้อยบนด้วยนะคะ ต่อมาค่ะเป็นแนวทางของคุณพิมมี่นะคะ เป็นแนวทางของคุณพิมมี่มีกี่ฉบับเนี่ยนะแป๊บหนึ่งนะ1 2 3 3ฉบับนะคะ หลัก10บนนะคะ10บนก็เข้า6ตรงนี้นะ แล้วก็ฉบับที่2นี้นะคะให้หลักหน่วยบนมานะคะ หลักหน่วยบนมาคือเข้า7นะคะ แล้วก็หลัก10หน่วยล่างนะคะเข้าตัวไหนนี่เข้า6หลัก10แล้วก็เข้า4หลักหน่วยนะ ต่อมาค่ะเป็นแนวทางของเดี๋ยวนะ เป็นแนวทางของ คุณ L&N นะคะกลุ่มพ่อวิสิตการนำโชคนะคะก็เข้า เลขวิ่งบน7หลักหน่วยนะคะ ต่อมาค่ะเป็นแนวทางของ เลขสายฟ้านะคะเจ้านี้เข้า เลขวิ่งนะคะหรือว่าเลขเด่นบน6นะคะ อุ้ย <laughs> แป๊บหนึ่งนะคะแป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่งนะคะต่อมาค่ะเป็นแนวทางของคุณโยนะคะแอดโยก็ให้มานะคะ เข้าเฉพาะเลขเด่นนะคะงวดนี้ เจ้านี้ชอบเข้าเลขเด่น เข้าเลขเด่นบน7นะคะแล้วก็เข้าเลขเด่นเลขวิ่งนะคะเลขวิ่งล่าง6นะเห็นไหมเห็นกันไหมคะเจ้านี้ชอบเข้าเลขวิ่งนะ ต่อมาค่ะเป็นแนวทางของกุหลาบสีม่วงนะคะ เจ้านี้เข้าเลข เด่น7 7ตัวเดียวนะคะ บนตัวเดียวก็เข้าหลักไหน เข้าหลักหน่วยนะคะ เข้าหลักหน่วยนะ เริ่มจะงงๆแล้วเพราะว่า นั่งพูดมานานแล้วเนาะ ต่อมาค่ะเป็นแนวทางปักหลัก10ล่างนะคะ เจ้านี้ก็ เข้า6หลัก10ล่างงวดที่แล้วก็เข้า2หลัก10ล่างเนาะ ต่อมาค่ะเป็นแนวทาง ของข้อมูลวิเคราะห์หวยลัดนะคะ ก็บนก็เข้าเลขเด่นทั้ง7ทั้ง6เลยนะคะ แล้วก็ล่างก็เข้าทั้ง6ทั้ง4เลยนะคะเข้าทั้ง2นะคะ ต่อมาค่ะเป็นแนวทางของแอดไก่นะคะ ที่เป็นเลขเด่นนะ3กับ4ก็เข้า4ล่างนะคะ ต่อมาค่ะเป็นแนวทางของ คนโคราชนะคะ เด่น110หน่วยนะคะ เด่น110หน่วยก็เข้า6หลักหน่วยบน นะคะ ต่อมาค่ะเป็นแนวทางของ คุณสายทานน้ำใสนะคะ ให้เลขเด่นบนมา5กับ6ก็เข้า6หลัก10บนนะคะ อุ้ย แป๊บหนึ่งนะคะ ผสมกันละ <laughs> แป๊บหนึ่งนะ ผสมกันแล้ว อุ้ยแป๊บหนึ่ง ต่อมาค่ะเป็นแนวทางของ รัฐบาลการประมูลนะคะ ก็เข้าเลขเด่นนะคะ เข้าเลขเด่นเฉพาะเลขเด่น4นะคะ เข้าเลขเด่น4ล่างนะ ต่อมาค่ะเป็นแนวทางของคุณสมชายนะคะ เจ้านี้ชอบเข้าเลขเด่นอย่างที่ว่านะคะ ชอบเข้าเลขเด่นอย่างที่ว่าก็เข้าทั้งบนทั้งล่างเลยใช่ไหม ต่อมาค่ะเป็นแนวทางของสูตรหวยดาวร้าย7สีนะคะ เจ้านี้เข้าไหมนี่เข้า9หลักร้อยนะคะ เข้า9หลักร้อยนะสำหรับงวดนี้นะคะ ต่อมาค่ะเป็นแนวทางของ คุณม่อนชิโร่นะคะ เจ้านี้เลขเด่นให้มา6กับ7บนนะคะ ก็เข้าทั้ง6ทั้ง7บนเลยนะ ต่อมาค่ะเป็นแนวทางของปิดทองหลังพระนะคะ ก็ให้วิ่งบนตัวเดียว9มานะคะ ก็เข้า9หลักร้อยก็เข้าเนาะ ต่อมาค่ะเป็นแนวทางของ เสือซ่อนเล็บนะคะ เป็นแนวทางล่างให้มาเด่น5กับ6เนาะ ก็เข้า6หลัก10แล้วก็ได้4 6 6 4 2ตัวล่างด้วยนะคะ ต่อมาค่ะเป็นแนวทางของเจ้านี้นะคะ เห็นกันไหม เป็นแนวทางของ อาจารย์หนุ่มเจาะเลขดับนะคะ เลขเด่น เข้า6ทั้งบนทั้งล่างนะคะเจ้านี้สำหรับงวดที่แล้วนะคะเข้านะคะ สำหรับงวดที่แล้วเข้าทั้ง7ทั้ง4บนล่างเลยนะ ต่อมาค่ะเป็นแนวทางของ คนยาที่ VP นะคะเด่นล่าง6นะคะเด่นล่าง6เห็นไหมนี่ เข้าตัวนี้นะ ต่อมาค่ะเป็นแนวทางของ กลุ่มรวยรับรอยนะคะ เจ้านี้นะคะก็ เข้าไหม เข้าไหมคะหลัก10บนหลัก10บนคู่นะคะหลัก10บนคู่ก็ผ่านนะคะ ต่อมาค่ะเป็นแนวทางของแอดเปิลนะคะแอดเปิลนะคะเป็นแนวทางเลขเด่นบน หลัก10หลักหน่วยนะคะเข้า7หลักหน่วยนะคะเข้า7หลักหน่วยนะเจ้านี้นะคะลองตามดูนะคะสำหรับเลขเด่นของคุณเปิ้ลหรือว่าแอดเปิลนะคะ ต่อมาค่ะ เป็นแนวทางของ เสือซ่อนเล็บเหมือนกันนะคะเสือซ่อนเล็บก็ให้มา แนวทางเด่นล่าง2 4แล้วก็5นะคะ2 4 5นะเข้า4หลักหน่วยนะคะเข้า4หลักหน่วยนะ งวดนี้มาไม่ครบนะคะงวดนี้นะคะ เรามาต่อกันที่เลขดับนะคะเลขดับเป็นชุดสุดท้ายแล้วนะคะ ดับเจ้านี้เดี๋ยวนะคะนี่ เจ้านี้เป็นแนวทางของคุณชนะพลนะคะคัดอัพผ่านไหมคัดอัพ5ผ่านไหมคะผ่านนะคะแล้วก็คัดดาว1ผ่านไหมผ่านนะ ต่อมาค่ะเป็นแนวทางเลขดับของ ดับคนรวยช่วยคนจนนะคะเจ้านี้ดับล่างนะคะดับล่าง1ผ่านไหมผ่านนะคะ ต่อมาค่ะเป็นแนวทางของเจ้านี้นะคะดับ10หน่วยบนของคุณโกสัมพีนักคำนวณนะคะก็ดับบน3ดับ10หน่วยบน3ผ่านนะผ่านนะคะ ผังเลขนะคะดับบน0ผ่านนะ ต่อมาค่ะดับลำดวนนะคะ ผ่านไหมคะ ดับบน4ดับล่าง2ผ่านไหมผ่านนะคะ ต่อไปค่ะดับ ปอตาปีดับบนผ่านไหมผ่านนะคะ1ผ่านนะคะ ต่อมาค่ะดับ บน ดับบน1ดับล่าง1ของคุณ ก้านทูบนะคะคุณหมูก้านทูบนะ ก็ผ่านนะทั้งบนทั้งล่างนะคะ ต่อมาค่ะเป็นแนวทางของคุณอินทรเทวนครดับบน0ผ่านนะ แล้วก็ดับล่าง0ก็ผ่านนะคะ ต่อไปค่ะ แนวทางของเจ้าสัวพันล้าน VIP นะคะดับบน2ผ่านไหมผ่านนะคะ แล้วก็ดับล่าง1ก็ผ่านนะคะ ต่อมาค่ะเป็นแนวทางเลขดับของคุณสายทานน้ำใสก็ดับล่าง1ก็ผ่านนะคะต่อมาค่ะเป็นแนวทาง ดับ แต้มคู่ท้ายบน ของคุณชนะพลนะคะผ่านนะ เห็นกันไหมผ่านนะคะ เพราะว่าไม่มี67นะ แล้วก็ ดับแต้มล่างของคุณชนะพลนะคะผ่านไหม ไม่มี64นะผ่านนะคะ ต่อมาค่ะเป็นแนวทางของ เทพบรรลือสูตรขั้นเทพนะคะก็ให้ดับล่าง3กับ7นะคะให้ดับล่าง3กับ7นะผ่านนะคะ แล้วก็เจ้านี้ คุณเขยเหนือนะคะให้ดับหน่วยล่าง2 7 9นะคะผ่านนะ ต่อมาค่ะเป็นแนวทางของคุณ พิมมี่นะคะ แนวทางของคุณพิมมี่นะให้ ดับร้อยบนทุกหลักนะคะดับร้อยบนทุกหลัก ตัวไหน8นะคะดับร้อยบนทุกหลัก8ผ่านนะคะ แล้วก็ให้ ดับร้อยบน6กับ2ฉบับนี้ก็ผ่านนะคะแล้วก็ให้ ดับ หน่วยบน150ผ่านไหมก็ผ่านนะคะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะ ต่อมาค่ะเป็น แนวทางของพิมมี่เหมือนกันนะคะดับ10หน่วยบน9ผ่านไหมคะผ่านนะคะเพราะว่า10หน่วยเพราะว่า10หน่วยบนนั้นไม่ใช่9เนาะงวดนี้นะคะผ่านนะคะ ต่อมาค่ะเป็นแนวทางล่างของคุณพิมมี่นะคะ แนวทางล่างของคุณพิมมี่ก็ดับล่าง9ผ่านไหมผ่านนะคะ อ้าวสลับกันเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะนี่ดับ10ล่างนะคะดับ10ล่างของคุณพิมมี่0นะคะ แล้วก็ดับหน่วยล่างของคุณพิมมี่0ผ่านไหมผ่านนะคะ ผ่านนะ ต่อมาค่ะเป็นแนวทางเลขดับของ คุณเวียงพิงนะคะมีหลายฉบับเหมือนกันนะคะ มีหลายฉบับเหมือนกันนะคะเรามาดูที่นี่ ฉบับนี้นะฉบับนี้จะมีอยู่ แผ่นนี้จะมีอยู่4ฉบับนะ ซึ่งเป็นดับร้อยทั้งหมดนะคะ4 0 0 2 4นะคะ ผ่านทั้งหมดเลยนะคะผ่านทั้งหมดเลยเพราะว่างวดนี้ หลักร้อยเป็น9นะ แล้วก็ อีกฉบับหนึ่งนะคะฉบับหนึ่งก็ให้ดับ110หน่วยบน0นะคะผ่านนะ ฉบับนี้เป็นฉบับสุดท้ายแล้วนะคะของคุณเบงพิงนะคะ ดับ10หน่วยล่าง0ก็ผ่านนะคะ ต่อมาค่ะเป็นแนวทางเลขดับของ เดี๋ยวนะ ของราชาเลขดับหรือว่าคุณหนุ่มอาจารย์หนุ่มนะคะ เขาบอกว่า3ตัวบนตรงๆนะคะดับที่ดับนะก็จะมีตัวนี้นะคะผ่านไหมผ่านไหมคะผ่านนะคะผ่านทั้งหมดเลยนะคะ ต่อมาค่ะ ต่อมานะคะนี่ อาจารย์หนุ่มก็ให้มาเลขดับเหมือนกันนะคะที่เป็นราชาดับนะนี่ ผ่านไหมคะ บนผ่านไหม บนผ่านนะคะไม่มี67นะส่วนแนวทางล่างผ่านไหม มี64ไหมคะ มีแต่46นะถือว่าผ่านนะคะใช่ไหมคะ ต่อมาค่ะแป๊บหนึ่งนะ ต่อมาค่ะเป็นแนวทางระดับของคุณ ราชาได้ดับเหมือนกันหรือว่าอาจารย์หนุ่มเช่นกันนะคะ ไม่ค่อยจะเห็นตัวเลขเลยนะ เขาบอกว่าดับบน3ผ่านไหมผ่านนะคะแล้วก็ดับล่าง1ผ่านไหมคะผ่านนะคะ ต่อมาค่ะเป็นแนวทางของคุณเคนะคะคุณเคดับบนตัวไหนคะ ดับบน1ผ่านไหมผ่านนะคะแล้วก็ดับล่างนะคะ ดับล่าง ดับล่าง7นะคะดับล่าง7ผ่านไหมผ่านนะ ต่อมาค่ะเป็นแนวทาง เลขดับของ ดับร้อยบนของเสือซ่อนเล็บนะคะเจ้านี้ก็มีหลายฉบับแล้วนะที่เข้านะ นี่ดับร้อยบน7นะคะผ่านไหมผ่านนะคะ ต่อมาค่ะเป็นแนวทางเลขดับ ล่างของ เจ้านี้นะแป๊บนึง ของคุณหนุนดวงดีนะคะ เลขดับล่างของคุณหนุนดวงดีนะคะก็ดับ ล่าง2ผ่านไหมก็ผ่านนะคะ ต่อมาเป็นแนวทางเลขดับของ คุณสุกันดาดับบน8ผ่านนะคะผ่านนะ ต่อมาค่ะดับล่างของ คุณลีลาวดีนะคะดับล่างทุกหลัก2ผ่านนะ แล้วก็แนวทางเลขดับของคุณศรัทธาน้ำใสนะคะ ดับบนผ่านไหมคะ ดับบนมี67ไหม บนไม่มี67นะคะผ่านแล้วก็ดับล่างมี64ไหมไม่มีก็แสดงว่าผ่านนะผ่านทั้งบนล่างเลยนะคะ ต่อมาค่ะเป็นแนวทาง เลขดับคู่ล่างของนายก้านทูบนะคะเจ้านี้มี64ไหม64มีไหมคะ ไม่มีนะใครตาดี64 64ไม่มีนะคะก็แสดงว่าผ่านนะ ผ่านนะคะสำหรับดับคู่บนนั้นนายก้านทูบไม่ผ่านนะคะ ต่อมาค่ะเป็นแนวทางเลขดับของอาจารย์ประโชตินะคะเจ้านี้นะคะ ไม่ผ่านมา2งวดงวดนี้ผ่านนะคะดับบน8นะคะผ่านนะ เรามาปิดท้ายกันที่เลขดับของคุณโชยุนะคะ คุณโชยุนะคะเจ้านี้นะ เป็นดับเดี๋ยวนะแป๊บนึงเป็นดับล่างแล้วก็ดับบนนะคะดับล่างผ่านไหมคะ ดับล่างมี64ไหม มี64ไหมมีแต่46นะ ผ่านนะคะแล้วก็ดับบนผ่านไหม ดับบน ไม่ผ่านนะคะนี่เห็นไหมเห็น67ไหม ดับบนไม่ผ่านนะ ต่อมาค่ะฉบับนี้ฉบับสุดท้ายแล้วนะคะ โอ้โหปาไป48นาทีแล้วเกือบชั่วโมงนะคะ นี่ ดับบนผ่านไหมดับบนไม่ผ่านนะคะนี่ดับบนไม่ผ่านนะคะแล้วก็ดับล่างผ่านไหมคะ ดับล่างมี64ไหม ไม่มีก็แสดงว่าผ่านนะคะ จบแล้วนะคะจบแล้วสำหรับการรีวิวนะคะ ค่ะต้องขอบคุณทุกท่านนะคะที่ติดตามรับชมลงของเรานะคะถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อ ที่จะเป็นกำลังใจช่องของเราด้วยนะคะ ที่สำคัญเลยนะคะอย่าลืมกดกระดิ่งนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอที่เราอัปเดตไปนะคะสุดท้ายนี้นะคะ เจอกันใหม่ในคลิปต่อๆไปนะคะสำหรับงวดต่อๆไปนะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ